อืม
แต่ต้องเป็นฟอร์มที่แบบ
ธรรมดาไป
นี่มาถึงตอนแรกคุยไปคุยมาบังมาน คุยกับบังเปรมคุยกันมา บังมานบอกว่าบังเปรมเคยเช็คผม
เปรมเช็คหมดแหละ
ตอนอยู่สวนจำได้
อืม
ใช่ป่ะบัง
ไม่รู้จำไม่ได้มันเยอะไปหมดอ่ะตอนนั้นสมัยนั้นมันจำไม่ได้หรอก
ไม่เด็กช่างมันต้องเช็คไงแปลกหน้า
เอ๊ะตอนนั้นเรียนเทคนิคสมุทร
แปลกหน้ามันต้องเช็ค
จำได้อยู่มันนึกแล้ว
อ๋อ
ไหนลองเล่าเหตุการณ์ที่บังเผื่อบังเปรมจำได้
เรานึกไม่ออก
มาต่อบางปูเลยนะเร็ว
ไม่รู้จำไม่ได้ผมเช็คเยอะไปหมดเลย
ที่แฮปแน่เลย ที่แฮปแน่เลย
แกอยู่นี่แกอยู่หนองจิต
น้อมจิตถ้าน้อมจิตอะน่าจะมีส่วนแหละแต่เราไม่แน่ใจถ้าบอกว่าหลังอ่ะถ้ามีหลังอ่ะ
สมัยก่อนเด็กช่างผ่านกันไม่ได้ไง
ถ้ามีหลังก็เป็นประมาณว่าหลัง992หลังสายลาดพร้าว แต่เราไม่แน่ใจว่าตัวเราเองอาจจะอยู่ในเหตุการณ์บางเหตุการณ์ด้วยเปล่าไม่รู้นะ
อยู่จำได้ที่จำหน้าได้แม่นๆแล้วเมื่อก่อนขาว
นั่น
<laughs> ใส่จะใช่มั้งถ้าบอกอย่างเงี้ย
ไปรับบางเปรม ที่โลตัสอะนะ
เมื่อก่อนจะใส่เสื้อไอ้เสื้อขาวใช่ไหม
ช่างคนนี้ด้วย
ใช่เสื้อขาว
เดี๋ยว
จะใส่
บางทีบอ
ก่อนเดี๋
เสื้อขาว
ยวงั้นเดี๋ยวขอซักเลยบังมานไปไหนมาวันนั้นไหนเล่าดิ
กลับจากโรงเรียน
กลับโรงเรียนไหน
นู่นน่ะบางปู
กลับตอนนั้นเรียนบางปูแล้วกลับจากบางปูมาเสร็จปุ๊บ
เรียนแล้ว
กลับที่ไหน
กลับอัสลามใช่ไหม
กลับวัดสลาม
มากี่คนบัง
คนเดียว มาคนเดียว
มาคนเดียวเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
ก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วไง
มันเลิกก่อน
ก็ลงตามทาง
บังนั่งอะไรมา145
มา
145
มาลงไหนบัง
มากลับ
ลงหน้าเดอะมอลล์เลย
หน้าเดอะมอลล์
ลงหน้าเดอะมอลล์เสร็จปุ๊บแล้วก็ข้ามฝั่งมาน้อมจิตเหรอ
ข้ามฝั่งน้องจิตขึ้นสาย27ไง
แล้วบังไม่เห็นเหรอว่าเขานั่งกันอยู่หรือยืนกันอยู่
ไม่เห็นไงตอนนั้น
ส่วนมากพวกผมจะเดินกันแบบเดินกันเรื่อยเปื่อยอ่ะก็เดินไปเดินมาเออเดินลาดตระเวนอ่ะ
ลาดตระเวน
อ่าแล้วบังยืนรอรถอยู่เหรอ
บางที
ยืนรอรถอยู่
เสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาหาบังกัน
มาชุดอะไร
เดินมาเลยตอนนั้น
มาชุดอะไรชุดเทาทั้งชุดป่ะเป็นโลโก้
ไม่แน่ใจว่าปกติมันก็กลับบ้านมีลอกคราบมีใส่
ไม่ชุดปวสเขาใส่ชุดอะไร
ชุดปวสอะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นนะไม่แน่ใจว่าอะไรอะก็เดินเข้ามาเช็คไง แกก็บอกแกก็นึกว่าแบบ นึกว่าโรงเรียนแบบเพื่อนบ้านไงบอกว่า
อืม
บังใส่ชุดอะไร
ไม่แน่ใจว่าชุดนอกหรือชุดอะไรวะ
ไม่ปวสมันเป็นช็อปแล้วก็เป็นเกงยีนอะไรก็ได้ป่ะ
อืม
ไม่ใช่ถ้าชุดในบังเปรมก็น่าจะรู้นะว่าโรงเรียนอะไรแต่ถ้าชุดนอกเขาเลยมาเช็คไง
ถ้าชุดนอกอ่ะไม่แน่ถ้าบางชุดนอกเรา
ที่เขาเช็คเพราะว่าบังชุดนอกไง
ได้เป็นชุดนอก
จะเช็คแต่ชุดนอก
แกนึกว่าแบบตอนนั้นมี โรงเรียนที่อื่นมาจะรุมกินโต๊ะสวนด้วยไงสมัยนั้นอ่ะมี
เราเคยเจออยู่
โอ้เนื้อหอมเลยสวน
ก็
อืม
เข้ามา
คือเคยยังเคยเช็คไปเจอสาวัตช่างสี่พระยาเลยนะนั่งอยู่เฉยๆนั่งเงี้ย
ไม่ได้รักคุณเท่าไรแค่อยากจะเห็นหน้าคุณไม่ได้ชอบคุณเท่าไรแค่อยากจะเห็นหน้าคุณไม่ได้คิดถึงเท่าไรแค่อยากจะเห็นหน้าคุณ ก็เท่านั้น ก็บ้านเรามันไกลกันก็แค่นั้นจริงๆไม่ได้คิดอะไรก็แค่นั้นจริงๆแค่อยากจะเห็นหน้าคุณก็แค่นั้นจริงๆ
พังเหอะเลย ตอนนี้ชักอีโบะออกมาเงี้ย ตกใจเหมือนกันนะก็ถามก่อนเฮ้ยมันจะยิงกูเหรอก็ถามกันอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
มันบอกเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เราไม่เกี่ยวเราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งเราจะไปเรียนพูดแค่นั้นเองนะ
อืม
แต่เราก็ไม่ยุ่งอะ
เราก็ไม่ยุ่งอ๋อมีปืน
ใครจะไปยุ่งอ่ะก็มีปืน
<laughs>
Love you, need you, want you. ไม่ได้รักคุณเท่าไรแค่อยากจะเห็นหน้าคุณไม่ได้ชอบคุณเท่าไรแค่อยากจะเห็นหน้าคุณไม่ได้คิดถึงเท่าไรแค่อยากจะเห็นหน้าคุณ ก็เท่านั้น ก็บ้านเรามันไกลกันก็แค่นั้นจริงๆไม่ได้คิดอะไรก็แค่นั้นจริงๆแค่อยากจะเห็นหน้าคุณก็แค่นั้นจริงๆก็เท่านั้น I need you, love you, need you, want you.